สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ คนที่อยู่ในใจในความคิดคุณเนี่ย จะเป็นคนที่คุณได้สมหวังได้ลงเอยด้วยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มีทั้งหมด3ตัวเลือกชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่1เป็นขวด ตัวเลือกที่2เป็นวังนะคะ ตัวเลือกที่3เป็นเทียนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจกับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Twin Flame Spiritual จิตวิญญาณ เป็นเรื่องที่กลัวอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจจริงๆ ก็สามารถมาดูด้วยกันที่นี่ได้เลยนะคะ จะได้แก้ไขหาทางออกเป็นการ confirm ให้ด้วยก็ยังได้เลยค่ะ พอดีเป็นหวัดนิดหน่อย นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่ากองที่1นะจากพลังงานไพ่รวมๆของคุณแล้วนะคะ ออกมาเป็นอย่างไร เท่าที่ดูนะคะ มองว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ เวลา จะทำให้คุณน่ะได้ลงเอยด้วยกัน คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้ คุณจะใช้เวลานานมากในการดูใจคนนี้อาจจะมีช่วง separation ห่างไปหายไปแล้วก็กลับมานะคะ เป็นช่วงที่คุณปล่อยวาง เป็นช่วงที่คุณไม่อยากจะสนใจแล้วอะไรแล้วต่างๆนานานะคะ แต่ว่า คุณและเขาคนนี้จะต้องเหมือนกับค่อยๆรู้จัก ค่อยๆเรียนรู้ บางคนใช้เวลาหลายๆปีมากๆ กว่าที่จะได้คบหาดูใจแล้วลงเอยกัน แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าคุณจบด้วยสิ่งไหมคะ มันก็คือการได้ไปต่อนะคะ ได้ commitment ได้เลื่อนขั้นความสัมพันธ์นะคะ ได้เจอความ มันได้แบบความชัดเจนกับคนคนนี้นะคะ ให้บอกเมื่อถึงเวลามันจะมีการเริ่มต้นนะคะ เขาจะคิดได้ เขาจะ เติบโต เขาจะไม่เอาแต่ใจ เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เหมือนเขา จะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มันขึ้นหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าที่ผ่านมามันจะแย่ หรือมันดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ท้ายที่สุดบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สถานการณ์จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณทั้งคู่จะค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน โดยเฉพาะเขาที่ไม่เคยคิดจะปรับตัวเข้าหาคุณเลย ก็จะมีความคิดที่อยากจะเข้าหาคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะเลิกทำตัว งี่เง่าใส่คุณด้วยนะ เหมือนกับเป็นลักษณะแบบจะไม่ทำตัวงี่เง่าใส่คุณแล้ว จะเริ่ม โฟกัสที่ด้านดีของคุณ จะเริ่มทำตัวดีๆใส่คุณให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้บอกว่ากองนี้อย่าคิดมาก อดทนเข้าไว้ ทุกอย่างมันมีอุปสรรคนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วให้รู้ไว้ว่า อะไรที่ใช่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ คุณมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ใช้ชีวิต คนรักด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองเนี้ยคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน คุณจะได้เริ่มต้นความรักด้วยกัน คุณจะได้ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน บางคนอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัวกับคนนี้ มันก็จะเกิดขึ้น มันสามารถเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดอะไรในปัจจุบันนะ ตอนนี้มันอาจจะดูแย่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็อย่าไปคิดแบบนั้น ปล่อยวาง ปล่อยผ่าน เมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่ มันจะเกิดขึ้น ขอเปิดไพ่ใบนี้ก่อนดีกว่า นะคะ ให้คิดบวก มองแง่ดี มองแต่สิ่งที่เราต้องการ อะไรที่เราไม่ชอบ ไม่ต้องการ อย่าไปนึกถึงมัน อดีตนะคะ เขาเคยทำอะไรไม่ดีไว้ ปล่อยไป อย่าไปนึกถึง เนี่ยไพ่บอกใจเย็นนะคะ รอเวลาทุกอย่างมี timing แล้วคุณก็จะดึงดูด connection เนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้นะ คุณจะทำให้ connection เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ มันเป็นไปตามที่คุณต้องการได้ เพราะฉะนั้นระวังความคิด คิดแต่ด้านดี มองแต่ด้านดี มองในสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น ในอนาคตในวันข้างหน้าจะดีที่สุดนะคะ มองแง่ดีเข้าไป คุณแทบจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองนะคะ โชคชะตาบอกว่าทุกอย่างมันจะมาของมันเอง เมื่อถึงเวลามันจะมาในรูปแบบของมันที่เราคิดไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องแบบไปเอาใจเขาไปเข้าหาเขาบ่อยๆไม่จำเป็นเลยคุณใช้ชีวิตของคุณไปเดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันจะดีขึ้นเขาเองเนี่ยแหละจะเป็นคนที่จะต้องเข้าหาคุณด้วยซ้ำนะคะ เขาเนี่ยคุณได้ไพ่นะคะว่าอย่าไปสนใจในเรื่องของความ perfect บางทีเขาไม่ได้สนใจความ perfect ว่าคุณจะต้องหน้าตาดีคุณจะต้องหุ่นเป๊ะอะไรขนาดนั้นเลยเขาไม่ได้สนใจแต่บางครั้งบางคำพูดบางการกระทำเขาอะสื่อส่อให้เราแบบ หันมาทบทวนตัวเองใช่ไหมหรือว่าคิดแบบนั้นเองแต่จริงๆแล้วอะเขาพูดเพื่อที่เขาไม่อยากจะเปิดใจหรือเขาไม่พร้อมที่จะรู้สึกรักใครในตอนนี้เพราะเขากลัวว่าเขาจะผิดหวังเขากลัวเขาจะเจ็บแล้วเขาจะทนความเจ็บปวดไม่ได้แค่นั้นเองคุณไม่จำเป็นต้อง perfect สำหรับคนคนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อถึงเวลาเขาจะรักคุณในรูปแบบที่คุณเป็นนะคะ คนที่อยู่ในความคิดคุณตอนนี้ก็เป็นคนรักของคุณในอนาคตนะคะ ให้ออกมาดีนะบอกว่าคนที่อยู่ในใจในความคิดคุณในความรู้สึกคุณตอนนี้คุณเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อกันคุณเป็นคู่กันนะคะเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะส่งข้อความหาคุณเองเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะทักติดต่อมาหาคุณเองนะคะถือว่าออกมาดีมากๆเลย เดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันจะ work out มันจะออกมาดีมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึงหรือไม่ถึงเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่คุณไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงให้ทุกอย่างมันเซอร์ไพรส์คุณดีกว่านะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะจะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ากลัวว่าจะมีคนไม่เข้าใจคุณจะหัวเราะคุณเนี่ยมาได้เลยนะคะเป็นการ confirm ให้ก็ได้เรื่อง twin flame เรื่องต่างๆนานาได้หมดเลยนะคะ จะได้เจอกับทางออกจะได้รู้ต่อว่าเราเองเนี่ยจะต้องตัดสินใจและทำยังไงนะคะ โอเค พลังงานไพ่ของคุณนะ ดูสิว่าคนที่อยู่ในใจในความคิดเนี่ย มันมีโอกาสไหมที่จะได้สมหวังได้ลงเอยนะคะ ซึ่งไพ่บอกว่าคุณอาจจะดีลกับ twin flame นะคะ คนทางไกลคนต่างศาสนา การงานที่แตกต่าง เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในโซเชียลนะคะ เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแล้วคุณเลือกไพ่วังก็คือเป็นคนที่มีฐานะมียศมีตำแหน่ง เป็นคนที่เหนือความคาดหมายคุณเหนือ มันเหมือนกับแบบคุณไม่น่าจะได้เจอคนแบบเนี้ยนะคะ เขาแบบอยู่สูงมาก เขาแบบดีมาก เขาเพียบพร้อม เขามีทุกอย่างอะไรประมาณนี้ แต่ไพ่บอกว่า ถ้าคนที่อยู่ในใจของคุณเป็นอย่างนี้นะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง ทุกอย่างมันจะมีโอกาสเมื่อถึงเวลานะคะ ให้รู้ไว้ว่าคุณจะได้คู่ที่ดี คู่ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่สบาย เห็นไหม ถ้าเขาเข้ามาเนี่ย คุณจะมีเงินมีงานนะคะ คุณแทบจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องงานเลย คุณจะมีเงินมีกินมีใช้ เขาจะดูแล support เขาจะรักคุณมากๆ เขาจะมีเพียงแค่คุณคนเดียว ว่าคุณได้สองถ้วยเห็นไหม มีแค่กันและกันนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขารักและดูแลคุณตลอดไป เขารักที่คุณเป็นคุณนะคะ คุณจะได้เจอคู่ทางจิตวิญญาณนะ หลายๆคนรู้ในรูปแบบ twin flame แต่ให้คิดแค่ว่าคนนี้จะรักและดูแลคุณตลอดไป เขาจะแบบมีแค่คุณคนเดียว เขาเป็นคู่ที่ดีที่สุดคู่บุญ มองไปด้านคู่บุญคู่บารมีดีกว่านะคะ คู่ชีวิตที่ดีเลยคนหนึ่ง เขาจะรักคุณ เขามีความโรแมนติกนะ คนนี้จะโรแมนติกเฉพาะคุณ นะคะ คุณจะเป็นคนเดียวที่เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับเขา เขาจะ แสดงความโรแมนติก เขาจะแสดงความรักที่คุณไม่เคยได้ เขาจะมอบสิ่งต่างๆนานาที่ให้กับคุณ เขาจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขความสบายใจนะคะ แล้วก็สบายกายด้วย บอกเลยคนนี้นะคะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เรื่องการงานไม่มีปัญหา เขาสามารถดูแลคุณได้ ให้บอกเมื่อถึงเวลาจะมีโอกาสให้คุณได้พบเจอกับเขา แต่จะเป็นสิ่งที่คุณคิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าจะได้เจอกันยังไงล่ะ มันเป็นไปได้หรอ หรือเราคิดไปเองห้ามคิดแบบนั้น ถ้าคุณเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ บอกได้แค่นี้นะ เชื่อแบบไหน นั่นแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะอยู่กันคนละฝั่ง เราจะอยู่กันคนละทิศคนละทาง เราไม่มีโอกาสที่จะได้เจอ ในความเป็นจริงโอกาส กระทั่งแบบ 1% ยังยากอะ แต่บอกไว้เลยว่าโชคชะตาจะทำให้คุณได้เจอกัน เพราะคุณได้ไพ่ Justice นะคะ ก็คือบอกให้เห็นว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน แต่ถึงเวลาถ้าอะไรจะต้องเกิดขึ้น มันก็จะต้องเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเหนือโชคชะตา ไม่มีอะไรเหนือจักรวาล ไม่มีอะไรเหนือความ เป็นไปไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้น มันก็จะต้องเกิดขึ้น นะคะ บอกเลยว่ากองที่2คุณอาจจะเจออะไรที่มันเหนือความคาดหมายนะคะ บางคนอาจจะเจอ คนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว บางคนถ้าคุณอายุเยอะคุณอาจจะเจอคนที่เขามีลูกมีครอบครัวเพิ่งจะหย่ากันหรือกำลังจะหย่าคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ถ้าเขาจะเป็นคู่คุณเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะเข้ามาเองนะคะ เขาจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันถูกต้องก่อนที่เขาจะเข้ามาได้ เพราะไพ่ Justice ก็คือความถูกต้องอยู่ในศีลห้านะคะ บางครั้งเราอาจจะต้องแอนมองว่ากองนี้จะต้องเห็นเขาก่อนรับรู้ก่อน เห็นการเคลื่อนไหวต่างๆนานาก่อน แล้วสุดท้ายคุณถึงจะ ได้มาเจอกัน และลงเอยกันอย่างมีความสุขนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากกองเนี้ยแอนบอกเลยนะ เดี๋ยวคุณจะได้มันจะมีการติดต่อสื่อสารแอนมองว่ากองเนี้ยเหมือนกับคล้ายๆว่ามันมีเรื่องของระยะทางหรือเปล่า ทางไกลมันคือลักษณะแบบเจอกันผ่านแอป ส่งข้อความคุยกันโทรหากันก่อนอาจจะอยู่กันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องดีลกับแบบนี้ก่อนที่จะได้มาเจอกันนะคะ คุณได้ไพ่ระยะทาง คุณได้ไพ่ True Love รักแท้นะคะ มักจะมีอุปสรรค แต่อุปสรรคก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดรักแท้ของเรา ไม่ให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ สุดท้ายอะไรที่มันใช่ มันก็จะเกิดขึ้นนะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดี คนที่อยู่ในใจคุณ ในแบบความรู้สึกคุณตอนเนี้ย ในความคิดคุณตอนเนี้ย ก็คือคนที่ เป็นคู่ชีวิตเป็นรักแท้คุณเลย เป็นคู่ twin เลย บางคนรู้จัก twin flame คู่ทางจิตวิญญาณที่ อดีตชาติภพชาติก่อนๆคุณอาจจะเคยได้แบบเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือเกิดมาเป็นคนรักกันเลยด้วยซ้ำนะคะ ชาตินี้คุณก็จะได้มาพบกันอีก แต่บอกเลยว่าการที่เรามี twin flame มันไม่ง่าย อุปสรรคเยอะมากมากๆ และอย่างแอนเห็นว่าคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเยอะเลยนะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะเลย หรือกลับกันได้นะคะ มีเรื่องความแตกต่างทุกอย่างภาษาศาสนาอายุ การงาน การเงิน ชื่อเสียงทุกอย่างจริงๆนะคะ สภาพแวดล้อมด้วย ไพ่บอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะ มันจะเซอร์ไพรส์แบบคุณจะงงเลยว่า เอ๊ะ ได้ยังไง เห็นไหม นี่คุณดูสิ มันจะถูกพันแบบเป็นของขวัญมา คุณจะไม่รู้หรอกว่ามันมายังไง แต่สุดท้ายก็คือเป็นสิ่งที่คุณ ต้องการอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่คุณเชื่อมาตลอดอยู่แล้ว มันจะมาแบบ เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะ คุณคือคนที่โชคดีนะคะ คุณเป็นผู้โชคดี ที่จะ ได้พบเจอกับความรักที่ดี รักแท้ คนที่จะรักคุณตลอดไป คนที่พร้อมจะดูแลและอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และอย่างแอนมองว่าถ้าคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คือคุณจะไปไหนมาไหนด้วยกัน คุณจะอยู่ด้วยกันแบบตัวติดกันตลอด จะไม่มีทางแยกจากกันอีกแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณได้เจอกับเขาในความเป็นจริง จะไม่มีทางได้แยกอีกแล้วนะคะ นอกเหนือจากว่าเขาจะแบบเดินทางไปติดไปทำงาน ต้องดีลกับลูกค้าอะไรเงี้ย จะพาคุณไปไม่ได้ แค่นั้นเอง แต่สุดท้ายแบบหมายถึงว่า 70-80% คือจะอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ หรือเรียกว่าตอนมาเจอกันแล้วเนี่ยก็เริ่มจะวางแผนที่แบบเอ้ยอยู่ด้วยกันไหมใช้ชีวิตด้วยกันไหม นะคะจะเริ่มจริงจังอ่ะ เนี่ยมีรูปโลกนะคะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาแน่นอนเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นใจดีนะคะใจบุญอาจจะชอบทำบุญทำทานด้วยนะคะการเงินดีมากอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะนักร้องนักเต้นนักแสดงอะไรหมดนะคะแต่บอกเลยว่าเงินดีทำงานเราได้เงินเยอะอะ เยอะกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ในรูปแบบธุรกิจนักธุรกิจหรือไม่ก็ พวกแบบนักร้องนักเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานครั้งหนึ่งเราได้เงินเป็นก้อนนะคะ Family ลงคุณและเขาจะได้มาสร้างครอบครัวด้วยกันนะ บางคนอาจจะต้องมามีลูกกับคนคนนี้ ต้องมาสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ แล้วแอนมองว่าคุณบ้านของคุณเนี่ยจะใหญ่เหมือนในรูปที่คุณเลือกเลย คุณเกิดมาดวงดีนะคะ แต่ดวงอะอยู่ที่คนรักนะคะ คนรักเข้ามาจะทำให้คุณมีทุกอย่าง จากที่คุณไม่มีอะไร คุณจะมีทุกอย่างจริงๆ คุณจะมีบ้านหลังใหญ่ให้ได้อยู่ คุณจะมีรถ คุณจะมีความรักที่มีความสุขมากๆเลย นะคะ ทุกอย่างคือจะเป็น luxury เลยอะเป็นแบบ ของแพงเลย ของแพงของดีของเกรดสูงพรีเมียมต่างๆนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยได้แตะต้อง ไม่เคยได้คิดว่าจะได้แตะต้อง มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บอกเลยคุณจะมีบ้านหลังใหญ่ คุณจะได้มีแบบ คุณจะมีทุกอย่างที่คุณคิดปรารถนาเลย ถ้าคนนี้เข้ามานะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นคนที่อยู่ในใจเปล่า เป็นค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะ เรื่องที่แบบกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ ไม่เก็ตคุณอะไรเงี้ย ก็มาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เป็นเรื่อง twin flame จิตวิญญาณได้ทุกอย่างจริงๆ confirm ให้ก็ได้นะคะ โอ้กองนี้ได้ไพ่เยอะมากเลยอะเยอะแบบเยอะกว่าคนอื่นเลยนะเนี่ย เป็นไพ่ที่แบบ อุปสรรคปัญหา เป็นไพ่ไม่ค่อยดีนะคะเท่าไหร่ด้วย เหนื่อยหนึ่งใบ แบบนึงนะ แล้วอีกใบหนึ่งก็คือ The Hangman บอกเลยว่าคนที่อยู่ในใจคุณในความคิดคุณตอนนี้นะคะ ดูแล้วเหมือนจะไม่ได้ลงเอยไม่ได้สมหวังนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าจะได้ลงเอยได้สมหวังอะมันจะต้องแบบ ได้ลงเอยกันตั้งแต่แรก เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรอนานนะคะ เนี่ยถ้าเขาให้ความคิดให้ความฝันให้ทำให้คุณจินตนาการตามหรือให้คำแบบ ที่มันเป็นลมๆแรงๆอะ เป็นคำที่รู้สึกว่า เอ้ย บอกเราอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือแอนมองว่า มันไม่ค่อย work อะค่ะ มันไม่ใช่อะ มันเหมือนถ้ามันเหมือนกับมีแต่คำพูดแล้วอยู่ในหัวในจินตนาการที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะแบบเดินทางไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีการกระทำเกิดขึ้น นะคะ บอกเลยว่า ไม่ใช่ละนะคะ เขาอาจจะเข้ามา เพื่อที่จะเล่นๆกับคุณหรือเปล่า หรือเขา มันขึ้นสองกรณีว่าเข้ามาเล่นๆกับคุณไม่ได้จะจริงจังกับคุณหรอก แต่อยากให้คุณแบบ อยู่คุยกับเขาไปนานๆ ก็เลยพูดแบบนี้กับสองก็คือเข้ามาเพื่อที่ตั้งใจแบบ ให้คุณช่วยเหลือหลอกคุณเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยสแกมเมอร์นะคะ ก็ต้องดูให้ดีๆนะ เพราะว่าไพ่คุณขึ้นการเดินทางชัดเจนมาก 6ดาบ The Chariot ถ้าเขาบอกเขาจะเดินทางมาหาคุณเขาเดินทางได้ แต่เขายังไม่เดินทางละอ้างนี้นะแสดงว่าเขากำลังโกหกคุณอยู่ หรือเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเดินทางมาหาคุณตั้งแต่แรกนะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนที่อยู่ในใจเนี่ยจะใช่คนที่ดูคุณสมหวังไหมไม่นะคะ จะไม่ใช่ ดูจากพลังงานแล้วยังไงก็ไม่มีทางเกิดขึ้นนะคะแล้วไพ่บอกว่าคุณควรจะจบได้แล้วไพ่เดทบอกให้คุณเนี่ย ปล่อยเขาไปได้แล้ว เลิกคิดถึงเขาได้แล้ว move on ได้แล้ว กลับมาเป็นตัวของตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตของเราไป นะคะ มีความสุขกับตัวเองดีกว่า ยิ่งอยู่กับเขาแล้วมันมีปากมีเสียง มีปัญหา ชอบชวนให้เราทะเลาะ ชอบชวนให้เราเครียดเนี่ยชัดเจนเลยว่า ยังไงคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่เราจะได้ลงเอยแน่นอนนะคะ ยังไงคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่เราจะ ได้สมหวัง ได้ใช้ชีวิตหลักด้วย เพราะมันจะทำให้เราไม่มีความสุขเลย ถ้าเราได้ลงเอยกับคนนี้มันจะมีแต่ปัญหา มีปากมีเสียงบางครั้งเขาเงียบไปหายไป ปล่อยทิ้งเรา หรือบางคนโดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่า เขาก็จะทำอย่างเงี้ยตลอดไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ตาม เขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าให้คุณ move on ดีกว่า ออกมาจากคนนี้ดีกว่า ยังไงคุณก็ไม่ได้ลงเอยกับเขาแน่นอน ยังไงเขาเข้ามาเพื่อบางอย่างหรือเปล่า อาจจะทำให้คุณเริ่มหันมารักตัวเอง อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเราต้องเอาตัวเองแล้วนะ เราต้องรู้จักรักตัวเองแล้วนะ เราต้องทำให้ตัวเองแล้วนะ นะคะ แต่จริงๆเราว่ามันเป็นลักษณะเหมือนคู่กรรมมากกว่านะ คู่กรรมที่เข้ามาหรือเป็นคู่ที่จะต้องแบบมาเจอกันอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยหันมารักตัวเองนะคะ มาชดใช้กรรมนะคะ หรือจะต้องมาให้คุณได้เรียนรู้กับการที่จะต้องแบบ move on จากสิ่งแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็หรืออาจจะมาเป็นบททดสอบให้คุณ ดูซิว่าจะเชื่ออยู่ไหมว่าคุณจะได้เจอคนดีๆ ทั้งๆที่คุณก็เจอแต่คนที่ไม่ดีมาตลอดนะคะ มันเป็นบททดสอบก็ได้ จะเป็นการใช้กรรมก็ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่บอกไว้เลยว่าถ้ามันมีแบบอุปสรรคปัญหาเยอะขนาดเนี้ย แล้วมันยังไม่ได้สักที ไม่ชัดเจนสักที ยังไงก็ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเป็นมือที่3อยู่หรือเปล่า เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้บอกคุณ หรือเขาบอกคุณว่าเขายังไม่จบความสัมพันธ์นะ เขาก็ไม่มีทางที่จะจบความสัมพันธ์นั้นด้วยนะคะ ยังไงก็ตามก็ ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จะไม่มีการกระทำเกิดขึ้น จะมีแค่คำพูดและความคิดและการจินตนาการ หรือความฝันลมๆแล้งๆให้กับคุณได้แบบอยู่กับเขาตลอดไปแค่นั้นเองนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย รักตัวเองก่อน เอาตัวเองก่อน ทำเพื่อตัวเองก่อนดีกว่า ถ้าสถานการณ์มันไม่ชัดเจน ก็จบได้แล้ว ตัดสินใจได้แล้ว ไม่ต้องรออีกฝ่าย คุณ take action ได้เลย คุณทำได้เลยนะคะ คุณต้องมองว่าคุณคู่ควรกับคนที่เขา มีเวลาให้ความชัดเจน รักคุณ เนี่ย คุณต้องมองว่าคุณต้องเหมือนปรับ mindset ใหม่ด้วยว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่ชัดเจน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์ เราควรจะสนใจแล้วก็แคร์สิ่งที่มันใช่สำหรับเรา สิ่งที่มัน คู่ควรกับเราจริงๆ คือเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ดูรักตัวเองก่อน บางคนรักแล้ว แต่ยังไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ยังไม่เห็นว่าเรานี่คู่ควรกับคนดีๆ อันนี้ก็เป็น mindset ลบนะคะ ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องมองว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ คนดีๆ แล้วคุณจะดึงดูดคนดีๆนะคะ พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะรักคุณ พร้อมที่จะเสียสละให้เวลาคุณเข้ามาเจอคุณนะคะ ช่วงเวลาแย่ๆนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ อย่าไปคิดถึงมัน อย่าไปนึกถึงมัน อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว ที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไปนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเราทำไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดี แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณรักตัวเอง แอนมองว่าคุณได้ไพ่ deserve abundance นะคะ ก็คือแบบถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะเจอกับคนที่เขาแบบมีฐานะ มีเงินดูแลคุณได้เลยนะ ไปคุณได้นะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่าคนคนนี้ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณบางครั้งขอเงินคุณหรือแบบไม่ยอมเปย์คุณหรืออะไรสักอย่างไม่ยอมแบบแม้กระทั่งวันเกิดไม่ซื้อของขวัญให้คุณเนี่ยแอนมองเลยว่าคนที่ใช่สำหรับคุณอ่ะเขาพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณโดยเฉพาะวันที่พิเศษวันเกิดคุณเขาสามารถหามาให้คุณได้ถ้าเขาไม่มีเขาจะหานะคะบอกเลยว่าคุณต้องตัดสินใจได้แล้ว ถ้าเขาอ้างเรื่องของระยะทางเป็นอุปสรรคปัญหาหรือยังไม่พร้อมนะคะบอกเลยว่าตัวเขาเองอาจจะเดินทางบ่อยซึ่งเขาสามารถมีเวลาแวะมาหาคุณประเทศคุณได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคนคนนี้แค่ไม่ทำนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปหาคุณขนาดนั้นเขาคิดแค่ว่าคุณเป็นถ้าเรียกนะเหมือนของเล่น เป็นแค่ของเล่นชั่วคราวนะคะไม่ใช่สิ่งที่เขาจะจริงจังด้วย นะคะ เป็นพลังงานลบจริงๆคนนี้เขาเป็นคนรักอิสระและชอบเที่ยวชอบเดินทางนะดูแล้วนะจะเดินทางจะเที่ยวจะเอาแต่ตัวเองบางคนไม่ได้ว่าหมายความว่าจะต้องมีคนอื่นนะแต่ตัวเขาเองรักอิสระรักตัวเองเห็นแก่ตัวแล้วก็แบบว่าชอบเดินทางชอบเที่ยวแล้วก็ไม่สนใจใครเหมือนอยากมีคุณไว้แบบเป็น backup เป็นแบบ safe zone อะเป็นเหมือนกับ healing อะเหมือน healing pocket อะไรสักอย่างแบบเหมือนคุณ heal เขาได้คุณรับฟังเขาคุณเติมเต็มเขาเขาก็เลยอยากเก็บคุณไว้แค่นั้นแต่ไม่ได้คิดจะแบบให้คุณมาเป็นคนรักหรือ อะไรมากไปกว่านั้นนะ ไพ่สุดท้ายนะตอบคุณชัดเจนเลยว่า 4% ก็คือเขายังไม่ใช่คู่ที่คุณจะได้ลงเอยได้สมหวังแต่เขาเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณไม่ชดใช้กรรมก็เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ จะได้แบบหันมาโฟกัสที่ตัวเองจะได้แบบให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะได้เจอกับสิ่งดีๆแล้วไพ่5ถ้วยเด็ดมากนะคือแบบจริงๆแล้วอะสำหรับอื่นอะ2ถ้วยมันจะตั้งใช่ไหมแต่ว่าคุณจะต้องแบบ ก้าวผ่านจากตรงนี้ให้ได้แล้วคุณจะไปเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีอยู่อ่ะที่จะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นแบบอยากให้เปิดใจกับรักครั้งใหม่ดีกว่ากับคนเนี้ยที่อยู่ในใจในความคิดคุณควรจะปล่อยไปได้แล้วนะคะ มันไม่ดีเลยยิ่งถ้าใช้เวลานานมากๆบอกเลยว่าสุดท้ายตอนนี้เป็นยังไงสุดท้ายก็จะเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะกองที่3ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ